สวัสดีค่ะ พบกับจอยดวงสมร อรุณสวัสดี ในรายการวางแผนชีวิตแบบจอยๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการวางแผนชีวิตในวัยเกษียณ ทำไมเราต้องเตรียมเงินกันเป็นหลักล้าน
วางแผนชีวิตแบบจอยจอย
ต้องบอกกันว่าการเกษียณจากการทำงานเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกษียณจากอายุงานหรือระยะเวลาของการทำงาน หรือไม่ว่าจะเป็นการเกษียณด้วยความสมัครใจ หรืออาจจะเป็นการเกษียณด้วยความจำเป็น การเกษียณบอกแล้วว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เราต้องเตรียมตัวค่ะ เพราะหลังจากการเกษียณแล้วมันทำให้เราต้องมีการปรับตัวในการใช้ชีวิต เพราะว่าอะไรอะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตก่อนเกษียณหลังการเกษียณมีความแตกต่างกันเนาะ ก่อนที่เราเกษียณเรามีงานทำเรามีรายได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกษียณนั่นหมายความว่าเราไม่มีงาน เราอาจจะไม่มีรายได้ แต่อย่าลืมนะคะ ค่าใช้จ่ายเรายังมีอยู่ ดังนั้นจึงเป็นหัวข้อสำคัญที่เราจะพูดกันในวันนี้ค่ะ ว่าเกษียณเราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอ ซึ่งคำว่าเท่าไหร่มันไม่มีคำตอบตายตัวค่ะ เพราะการใช้ชีวิตของคนในแต่ละคน ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต หรือความจำเป็นของแต่ละคนมันต่างกันค่ะ อย่างที่จอยบอกค่ะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดเงินตายตัวได้ว่าต้องเป็นเท่าไหร่ เพราะการใช้ชีวิตและภาระของแต่ละคนแตกต่างกัน วันนี้จอยมีทริคหรือข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันค่ะ สำหรับการวางแผนเกษียณนะคะ จอยอยากแนะนำให้เราวิเคราะห์จากตัวเราเองก่อนนะคะ ยกตัวอย่างวันนี้เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่และเราต้องคิดว่าเราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ สมมุติจะยกตัวอย่างว่าเราจะเกษียณตอนอายุ หกสิบ ดังนั้นในวันที่เราอายุ หกสิบ อะ หลังจากนั้นเราจะไม่ทำงานแล้วนะ นั่นหมายความว่าถ้าหลังจากนี้เราจะไม่ทำงาน เราจะต้องมีเงินในวันที่เราอายุ หกสิบ อะ เป็นจำนวนที่เท่าไหร่ เพื่อให้เราสามารถมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณได้อย่างเพียงพอ และทีนี้คำว่าเพียงพอมันตอบไม่ได้แน่นอน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตหลังเกษียณนั้นน่ะเราจะมีอายุถึงเท่าไหร่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของความไม่แน่นอน ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมไว้ค่ะแต่เราสามารถตั้งสมมติฐานเพื่อคำนวณเงินของเราได้ค่ะว่าหากเรามีชีวิตหลังเกษียณอีกสักสิบปี เราจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ และถ้าสมมุติเราจะมีชีวิตหลังเกษียณอีกสักยี่สิบปี เราต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะคะ จะยกตัวอย่างค่ะว่าสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะเกษียณในวันที่อายุเราหกสิบปี และเราจะมีชีวิตหลังเกษียณอีกสิบปี สิ่งที่เราต้องตอบคำถามตัวเองต่อไปก็คือว่าในวันที่เราใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยในแต่ละเดือนเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ซึ่งเราบอกว่าเราอาจจะอยู่อย่างประหยัด ประหยัดแค่ไหนอย่างน้อยเราก็ต้องมีค่ากินค่าอยู่ถูกไหมคะ เราอาจจะต้องมีค่ายาด้วย เพราะว่าในวันนึงที่เราอายุมากขึ้น นั่นหมายถึงว่าความเสื่อมสภาพของร่างกายมันก็มากขึ้น เราอาจจะเจ็บป่วยบ่อยขึ้น เราได้เตรียมเงินตรงนั้นไว้หรือยังนะคะ ซึ่งจะยกตัวอย่างจากเงินขั้นต่ำๆเลยเนาะที่ณวันนี้ใช้กันจะว่าขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจอยจะบอกว่า หนึ่งหมื่น บาทที่จอยพูดณวันนี้มันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับบางคนณตอนนี้แล้วก็ได้ แต่จอยยกตัวอย่างแค่ หนึ่งหมื่น บาทง่ายๆก่อนละกัน แต่ถ้าวันนี้เรายังเป็นน้องๆหนูๆหรือยังเป็นเด็กๆที่ยังไม่ได้เข้าสู่วัยเกษียณในอนาคตอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้า หนึ่งหมื่น บาทอาจจะไม่พอนะ แต่จอยขออนุญาตใช้เคส หนึ่งหมื่น บาทเป็นตัวอย่างเนาะ สมมติเราบอกไปแล้วว่าวันที่เราจะเกษียณคือวันที่เราอายุ หกสิบ และเราจะมีชีวิตหลังเกษียณอีกสักสิบปีอย่างง่ายๆ ในสิบปีนี้เราจะใช้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นหมายความว่าในหนึ่งปีเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แต่หนึ่งปีก็คือปีละ แสนสอง ถ้าเราจะมีชีวิตหลังเกษียณถึง สิบ ปีข้างหน้า นั่นหมายความว่าเราต้องเตรียมปีละแสนสอง แสนสองคูณสิบปีแสดงว่าเราต้องเตรียมหนึ่งล้านสองแสนบาท ดังนั้นสิ่งที่จอยต้องบอกก็คือว่าวันที่เราอายุหกสิบที่เราบอกว่าเราจะหยุดการทำงานของเราแล้ว เราจะเกษียณตัวเองแล้ว ในวันที่อายุหกสิบเราต้องมีเงินหนึ่งล้านสองแสนเพื่อให้เรามีเงินใช้อีกสิบปีข้างหน้า แต่ นั่นก็เป็นเรื่องที่เราคาดการณ์ว่าเราจะมีอายุถึงแค่อีกสิบปีหลังเกษียณ แต่เราลองคิดดูสิคะว่าถ้าเรามีอายุมากกว่าสิบปีล่ะ เรามีอายุยี่สิบปีนั่นหมายถึงว่าจำนวนเงินมันก็ต้องเพิ่มตามไปด้วยนะ อันนี้แหละค่ะคือความสำคัญของการเตรียมตัววางแผนเกษียณ ดังนั้นจากสิ่งที่จอยพูดมาการเตรียมตัวสำหรับวัยเกษียณจึงเป็นเรื่องที่เราควรทำแต่เนิ่นๆ เพราะจากตัวอย่างหากเราต้องเตรียมเงินหนึ่งล้านสองแสนบาทในวันที่เราอายุหกสิบนั่นหมายความว่าหากเราเตรียมก่อนนานๆเรามีโอกาสเก็บเงินได้นานๆในการเก็บเงินแต่ละครั้งมันก็จะไม่หนักมากแต่ถ้าเราจะเกษียณตอนอายุหกสิบเราเพิ่งไปเก็บเงินตอนอายุห้าสิบเก้าเก็บเงินตอนอายุห้าสิบแปดนั่นหมายความว่าเราจะต้องเก็บเงินปีนึงหลายๆแสนเลยนะเพื่อให้อีกสองปีข้างหน้าอีกหนึ่งปีข้างหน้าเราจะมีเงินหนึ่งล้านสองแสนบาทในวันที่เราอายุหกสิบซึ่งเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมของตัวเราและก็ต้องเตรียมเงินให้พร้อมสำหรับวันที่เราเกษียณจากตัวอย่างที่จอยยกมาให้เห็นนะคะจะทำให้เรารู้ว่าการหาที่วางของเงินก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะวิธีการออมเงินนะคะสำหรับเงินเก็บที่เราพยายามออมออมออมเพื่อที่จะไปใช้ในช่วงวัยหลังเกษียณของเรานะคะเราอาจจะออมเงินผ่านบัญชีเงินฝากของธนาคารก็ได้หรือเราจะนำเงินนั้นไปลงทุนก็ได้แต่ต้องเป็นการลงทุนที่ไม่ได้เสี่ยงมากนะคะเพื่อให้เรายังคงมีเงินไว้ใช้สำหรับการเกษียณของเรานะคะหรืออีกทางเลือกหนึ่งที่จอยก็ว่าสำคัญและเป็นทางเลือกที่ดีนะคะณปัจจุบันนี้ก็คือประกันบำนาญค่ะประกันบำนาญคือประกันชีวิตในรูปแบบบำนาญที่ลดหย่อนภาษีได้พร้อมการันตีเงินคืนบำนาญช่วยคลายกังวลกับค่าใช้จ่ายในวัยเกษียณเน้นการคุ้มครองรายได้หลังเกษียณเป็นหลักโดยบริษัทผู้รับประกันภัยจะเริ่มจ่ายเงินคืนตามกรมธรรม์ให้ตั้งแต่เมื่อถึงอายุเกษียณไม่ว่าจะครบอายุห้าสิบห้าปีหรือหกสิบปีตามเงื่อนไขของสัญญาและจะมีการจ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆเป็นงวดๆตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์จนครบกำหนดสัญญา โดยผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตแบบบำนาญก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคุ้มครองหรือในเรื่องของระยะเวลาการชำระเบี้ย หากเราพูดถึงในเรื่องของความคุ้มครองบางบริษัทมีการการันตีเงินคืนบำนาญให้ด้วยนะคะและในบางบริษัทก็ให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตก่อนที่จะรับเงินบำนาญด้วยค่ะหากเป็นส่วนของระยะเวลาการชำระเบี้ยณปัจจุบันก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะบางท่านอาจจะสะดวกชำระเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียวก็มีค่ะหรือบางท่านอยากจะชำระเบี้ยแบบห้าปีสิบปีหรืออาจจะชำระไปจนถึงอายุรับเงินบำนาญก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนั้นนะคะประกันชีวิตแบบบำนาญก็ยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่วางแผนเกษียณกันแล้วนะคะหรือใครที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการวางแผนเกษียณอย่าลืมมาแชร์ข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆเราได้รับรู้กันด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการวางแผนชีวิตแบบจอยๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วางแผนชีวิตแบบจอยจอย